หนุ่มหนองคายเนี่ยใจดีคักว่ะ นี่ครับเจ้าเสือน้อยครับผลงานของ ค่ายคอนเดิมครับเจ้าเสือน้อยซ้ายมือนี่ครับ เป็นนกสายเลือมาจาก จังหวัดหนองคายครับตัวนี้ นกภูเขา กำลังคู่อยู่ตอนนี้ก็คือเพชรสยามครับ นกมาจากจังหวัดอุทัยธานีครับตัวนี้ สุดยอด